สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับสายทุเรียน lover นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมากินทั้งหมด 6 สายพันธุ์นะคะ ดูว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยรสชาติต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สำหรับอันแรกนะคะ อันแรกก็จะเป็นอันนี้หนามดำนะคะ หนามดำก็จะเป็นพันธุ์ที่ เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็มันจะค่อนข้างสุกนะคะ เนื้อก็เลยจะมีความแบบ แอบเละนิดนึง แต่เดี๋ยวมาดูว่า กลิ่นก็ค่อนข้างหอมนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง สำหรับตัวหนามดำนะคะ รสชาติก็คือค่อนข้างหวานเนาะ แล้วก็มันเหมือนมีติดของปลายลิ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าหอมละมุนมาก แล้วก็กินง่ายนะคะ มันรู้สึกว่าไม่ได้หวานไป แต่ว่ามีความมันๆอยู่ ก็แนะนำนะคะ เป็นพันธุ์ที่มีความอร่อยแล้วก็ละมุนเนาะ สำหรับใครที่ชอบมีความหวานแล้วก็ติดมันนิดนึงนะคะ ก็อันนี้เป็นทุเรียนที่น่าสนใจค่ะ เมื่อกี้นะคะจบจากหนามดำมาต่อด้วยทุเรียนอันนี้เม็ดในยายปางนะคะ ตัวเม็ดในยายปางเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินเนาะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีนะคะ เป็นทุเรียนพันธุ์โบราณเนาะ ก็เป็นพันธุ์ไทยแท้นะคะ แต่มาลองชิมดูกัน ถ้าพูดถึงความหอมก็ค่อนข้างหอมเนาะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ไม่จัดมากเนาะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างเยอะนะคะ เม็ดน้องจะนิดเดียว อันนี้เราเลือกเม็ดเล็กมาด้วยเนาะ เพราะว่ามันง่ายต่อการแกะนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ตัวเนื้อของน้องเนาะก็จะค่อนข้างละเอียดนะคะ เส้นใยก็ดูไม่ค่อยเยอะมาก เดี๋ยวดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ มีความ หวานอ่อนๆ แล้วก็มีความละมุนเนาะ ถ้าเทียบกับตัวหนามดำเมื่อกี้ก็คือน้องจะหวานน้อยกว่านะคะ แล้วก็ตอนที่ทานไปอ่ะมันจะให้ความรู้สึกเหมือน แบบมันละมุนมากแบบมันหวานอ่อนๆนะคะ ก็ เหมาะสำหรับ คนที่ไม่ชอบหวานจัดนะคะ สำหรับพันธุ์ที่3นะคะ จะขอเป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวมูซานคิงนะคะ มูซานคิงอ่ะจะเป็นทุเรียนที่เป็นพันธุ์มาจากมาเลเซียเนาะ ก็เป็นพันธุ์นำเข้า แต่ว่าปัจจุบันที่จันทบุรีก็มีปลูกแล้วหลายสวนนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมดูว่ารสชาติน้องจะเป็นยังไง จริงๆเขาสำหรับมูซานคิงเนี่ยเขาขนานนามว่าเป็นราชาทุเรียนของมาเลเซียนะคะ เราลองมาดูกัน ไม่ค่อยมีกลิ่นเยอะเท่ากับ2ตัวที่ผ่านมา แล้วก็เนื้อของน้องนะคะ อันนี้มันจะเป็น feel เหมือนแบบไก่ฉีกเลย ตัวเยื่อข้างในดูไม่ค่อยเยอะนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมว่ารสชาติน้องจะเป็นยังไง ให้10 เต็ม 10อร่อย คือความรู้สึกอะค่ะมันไม่ได้หวานมากแต่ว่าความมันอะมันละมุนมากเหมือนกินทุเรียนแต่ว่ามี กะทิอยู่ในทุเรียนอะค่ะความมันมันจะแบบประมาณนั้นเลยแล้วก็สมมติว่าถ้ากินเรื่อยๆแต่แบบหยุดได้ยากเพราะว่ามันหวานแล้วก็มันมากค่ะละมุนมาก สำหรับใครที่ชอบทุเรียนที่มีความแบบติดมันเยอะๆนะคะก็อาจจะแนะนำมูซานคิงอันนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะขอลองอันนี้นะคะที่เป็นนกหยิบนะคะนกหยิบเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ค่อนข้างหายากเหมือนกันเนาะแล้วก็ตัวทุเรียนเนี่ยจะมีความมีกลิ่นเฉพาะตัวของน้องเองนะคะมันจะมีความ หอมๆหวานๆเนาะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันค่ะคือปกติทุเรียนก็จะมีกลิ่นทุเรียนใช่ไหมคะแต่ว่าน้องนกหยิบอะค่ะเขาจะมีกลิ่นแบบแตกต่างออกไปเนาะแต่ว่า ไม่รู้อธิบายยังไงเหมือนกลิ่นทุเรียนผสมมะม่วงหรือไง อธิบายไม่ถูกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูเนื้อของน้องกันเขาบอกว่าตัวน้องหยิบเนี่ยเป็นทุเรียนที่แบบหายากแต่ก็คุ้มค่าที่จะลองเนาะก็ทุกคนลองไปตามดูนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองดูกัน อันนี้ที่ได้มานะน้องค่อนข้างสุกนะคะมันก็เลยจะมีความแบบเนื้อ ละเอียดนิดนึงเนาะ รสชาติน้องคล้ายๆหมอนทองนะคะแต่ว่ารสชาติเข้มข้นแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือน กินไข่ต้มอะค่ะ มา อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ว่ารสชาติถ้าเทียบกับที่ทานมาเมื่อกี้นะคะมูซานคิงเม็ดในยายปางหนามดำแล้วก็น้องนกหยิบเนี่ยก็คือน้องค่อนข้างเข้มข้นที่สุดเนาะ ขอลองอีกสักคำ คือมันมีความเข้มข้นอะเวลาทานไปแล้วเหมือนแบบโกโก้ครันช์ระเบิดในปากแต่ว่าเป็นความหวานของทุเรียนอะรสชาติมันเข้มข้นมากเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบทุเรียนรสเข้มข้นนะคะแนะนำน้องนกหยิบนะคะ พันธุ์หายากแต่ก็คุ้มค่าที่จะลองนะคะ สำหรับอันถัดไปน้องก็จะน้องกระดุมนะคะเดี๋ยวจะขอลองน้องกระดุมอันนี้น้องเม็ดเล็กนะคะจริงๆก็คืออันนี้อันเดียวกัน ตัวกระดุมเขาบอกว่าเล็กเป็นทุเรียนสายพันธุ์แบบเล็กๆเนาะแต่เขาบอกว่าเล็กไม่แบบไม่เล็กนะคะเล็กพริกขี้หนูแต่มาดูกันว่ารสชาติน้องจะเป็นยังไง รสชาติน้องหวานละมุนนะคะมีความคล้ายกับตัว นกหยิบแต่ว่ากลิ่นน้องไม่ค่อยแรงเนาะสำหรับมือใหม่ที่หัดทานทุเรียนก็เลือกน้องกระดุมได้นะคะเพราะว่าน้องเป็นเล็กทานง่ายจริงๆค่ะแล้วก็กลิ่นไม่ค่อยแรงมากเนาะ สำหรับตัวสุดท้ายนะคะที่หนึ่งในดวงใจเนาะหมอนทองนะคะเหมาะสำหรับมือใหม่มือโปรทุกคนนะทุกวัยที่แบบชอบทานทุเรียนก็คือถ้าได้ลองหมอนทองแล้วก็คือติดใจนะคะแบบทานง่ายแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยเนาะเป็นที่หนึ่งในใจเสมอมาเดี๋ยวมาลองกันว่า น้องจะเป็นยังไงนะคะ คือ หมอนทองเนี่ยเป็นทุเรียนที่ค่อนข้างให้เนื้อเยอะมีเนื้อค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็กลิ่นของน้องจะแบบหอมหวานมันเนาะส่วนรสชาติเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะคะถ้าบางคนชอบแบบสุกหน่อยก็อาจจะแบบหวานหรือคนที่แบบว่าชอบเนื้อไก่ฉีกมันก็จะมีความละมุนมีความมันเนาะแต่อันนี้มาลองกันอันนี้ก็น้องก็จะมีความสุกเยอะนิดนึงนะคะเนื้อก็จะออกเกือบเละนิดนึงแต่ว่าก็ยังคงได้อยู่เดี๋ยวลองดูนะคะ อร่อยจนไม่สามารถบรรยายได้นะคะสำหรับคนที่ชอบความแบบความละมุนความแบบมันความแบบไม่มากไปแบบกลมกล่อมนะคะก็คือหมอนทองเลยคือที่หนึ่งในใจ เนาะมันแบบทานง่ายแล้วก็แบบไม่ได้แบบมีความขมหรืออะไรนะคะกลิ่นก็แบบไม่ได้แรงมากเนาะสำหรับ ลูกที่แบบสุกกำลังดีนะคะก็จะทานง่ายนิดนึง ฟินมาก สำหรับสายทุเรียนนะคะที่ชอบทานทุเรียนเนาะ จริงๆ ทุเรียนแต่ละสายพันธุ์นะคะ เขาก็จะมีเสน่ห์ของแต่ละสายพันธุ์แตกต่างกันไปเนาะก็แล้วแต่คนชอบถ้าคนชอบแบบหวานจัด หวานมันหรือว่าแบบเน้นหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องลองดูเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนสำหรับคนที่ชอบนะคะทุเรียนก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมา รอบหน้าก็จะมาชิมให้ดูอีกนะคะสำหรับสายพันธุ์แปลกๆนะคะเอาวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย